นะครับน้าพามาชมนะฮะ Toyota Yaris นะครับมาด้วยอาการชนแมวนะฮะ กันชนแตกนะครับด้านล่างเราจะเห็นว่านี่ฮะที่แล็กซีนปิดมาเห็นไหมฮะ เนี่ยบริเวณนี้มีรอยแตกนะฮะนี่ฮะ แล้วก็ชิ้นส่วนตรงนี้หายไปนะฮะ รวมถึงตรงนี้แตกด้วยนะครับนี่ฮะ แล้วก็ยาวไปถึงโน่นเลยเดี๋ยวเราทำการเชื่อมพลาสติกนะครับทั้งหมดเลยนะฮะให้กลับมานะครับแล้วทำสีเก็บงานให้ใหม่นะครับ สำหรับใครที่เจอแบบนี้นะครับ มาหาน้าได้เลยนะฮะน้ารับซ่อมนะฮะรับซ่อมกันชนด่วนนะครับ รับซ่อมงานอื่นๆด้วยนะครับสำหรับตัวรถรับเก็บภายนอกรับเก็บภายในครบเลยนะครับใครสนใจก็ walk in หน้าร้านได้นะครับ เรามีบริการนะครับอยู่กับ Yaris คันเดิมนะครับซ่อมเสร็จแล้วนะครับสำหรับกันชนหน้านะครับ ด้านล่างนะครับ ชนมาแตกนะฮะทำงานเก็บงานเรียบร้อยนะฮะนี่ฮะ เราจะไม่เห็นรอยแตกเลยนะครับ รวมถึงด้านล่างก็เก็บงานให้เรียบร้อยแบบนี้ฮะ นะครับ ก็ใครที่ใช้รถอยู่นะฮะเจอปัญหา นะครับชนหมานะครับหรือเกิดอุบัติเหตุกันชนแตกร้าวนะฮะเราสามารถที่จะเชื่อมนะครับ ทำให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับ